ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานชี้แจงรายละเอียดโจทย์ โครงการ J-MAT Award ครั้งที่ 34
โดยในโครงการนี้นะคะ ทางสมาคมการตลาดจัดขึ้นเพื่อเปิดเวทีให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศไทย ได้มาประลองไอเดียและประกวดแผนการตลาดแบบ Full Marketing Plan กันเลยทีเดียวค่ะ
Packaging เสริม product ได้อย่างไรทำให้เกิดเรื่องของ place ไปวางบน shelf แล้วเด่นยังไง แล้ว packaging มันจะสะท้อน 4P ได้ยังไง เราทำให้การตลาดเป็นวิชาชีพที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจไทย เรายังสร้างนักการตลาดรุ่นถัดๆไป
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะปีหนึ่งเพราะว่าเราได้ร่วมมือกับทางสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางบริษัทไลออนนะคะเป็นพันธมิตรคู่ค้ากับทาง SCGP ของเรามาอย่างยาวนานเราเองนะคะทั้ง SCGP แล้วก็ไลออนเนี่ยมีความเห็นตรงกันนะคะที่อยากจะสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพของน้องๆคนรุ่นใหม่นะคะ
Packaging จริงๆ แล้วคือหลักฐานที่จับต้องได้อย่างชัดเจนที่สุดที่จะสามารถ represent แบรนด์แล้วก็ลูกค้าได้นะครับ น้องๆ นิสิตนักศึกษาลองเอาเรื่องของ packaging มา combine กับการทำแผนการตลาดให้มัน impact มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
มันอาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของปัญหานะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันคือโอกาสนะคะ ที่เราจะสร้างความแตกต่างยังไงให้เติบโต ฉะนั้นในจุดนี้จริงๆ พี่ไม่ได้มองว่ามันคือปัญหานะคะ แต่มันคือโอกาสที่เราจะทำยังไงให้เราสามารถสร้างแบรนด์ให้เติบโตไปด้วยกันได้ค่ะ
ตรงนี้สามารถทำให้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อได้ เราเลยมีเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่าง packaging กับตัว Product แล้วก็ drive ด้วย Marketing เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์นะคะ ที่น้องๆจะต้องนำมา present
ผู้บริโภคนะคะต้องการความยั่งยืนแบบ realistic นะคะไม่ได้แปะเป็นสินค้ารักโลกเพียงอย่างเดียวนัยยะที่เกิดกับตัว packaging เนี่ยก็จะต้องมีความ creative ที่เป็น sustain นะคะรวมถึงมี material innovation นะคะ
ว่า Connected Packaging ใช้เทคโนโลยีเช่นเดียวกัน มาช่วยเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ที่แบรนด์กับผู้บริโภคค่ะ สามารถสื่อสารกันได้แบบ 2 ทิศทาง ว่าสินค้าผลิตที่ไหนยังไง เราก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการนำข้อมูลขึ้นมาแสดงผลในรูปแบบของแดชบอร์ด
ความน่ากลัวของโจทย์นี้คือ โจทย์เป็น Gen Z แผนนี้ต้องใช้ AI ช่วยหลายอย่างมาก เช่น ถ้าอยากจะ generate ภาพกรุณาอย่าไปใช้ drawing แบบเดิม แต่พวกนี้เขาเป็นคนที่เป็นคนเก่งทั่วไป แต่ไม่ได้เก่งเฉพาะทาง ต้องหา AI ที่เป็นนักการตลาดที่เก่งเฉพาะทางมาร่วมด้วย